สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมน้องได้ที่นอนใหม่เตียงใหม่นะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่ส่งมาให้น้องนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ น้องโชคดีมากนะครับผมที่มี FC ใจดีทุกท่านนะครับ ทั้งที่นอนนะครับทั้ง ที่รอง อาหารนะครับ ทั้งถาดอาหารนะครับผม ทั้งขนมนะครับแล้วก็มีอาหารนะครับอาหารเม็ด ครับที่ FC ส่งมาให้ผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณจากใจนะครับ ครับน้องนอนครับผม ลองจับให้เขานอนเขาก็นอนเลยครับ เขาไม่ได้ลงนะครับคืออุ้มมานอนปุ๊บเขาก็ นอนเลยครับทุกคน ดีมากนี่ครับเขาก็นอนนี่ผมเปิดพัดลมให้ด้วยครับเย็นสบาย นะครับ เปลี่ยนที่นอนให้มานอนตรงฝั่งข้างในเข้ามาอีกครับ นะครับแต่ว่าจะทำให้เขาชินกับตรงนี้ ครับพอเขาชินเขาก็จะมานอนทุกวันทุกวันนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะ อาจจะซักครับ เดี๋ยวจะซักนะครับอะไรให้เขา นะครับอันนี้ตุ๊กตาพี่เขาเอามาให้ครับ <laughs> เอามาให้พี่ เอามาให้น้องนอนครับ ครับยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ส่งของมาให้นะครับผม นะครับขอบคุณมากๆนะครับผมของใช้ได้จริงๆนะครับทุกอย่างที่ส่งมามันใช้งานได้จริงๆครับขอบคุณมากครับ นะครับผม น้องกินข้าวเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับผม กินสักพักใหญ่แล้วกินประมาณ6 โมงกว่าๆนี่ครับ กินเสร็จก็ง่วงนะครับเห็นไหมครับหลับ สายจูงผมซื้อมาแล้วนะครับแต่ผมยัง พอดีผมไม่ว่างถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าพาน้องไปจูงพอดี เด็กๆพาน้องไปจูงเล่นนะครับข้างนอกแต่ผมไม่ได้ไปด้วยครับผมทำงานบ้านที่บ้านครับ นี่ก็เหลือตากผ้าอีกครับเยอะแยะนะครับ ล้างแอร์ด้วยครับวันนี้ผมล้างแอร์ครับ โอเคนะครับผมทุกคนเอามาให้ทุกท่านได้ดู FC นะครับทุกท่านได้ดูนะครับผม ว่าสิ่งของที่ FC ส่งมานะครับน้องใช้งานได้จริงนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น ถาดรองอาหารที่ปรับระดับได้ครับ ครับแล้วก็ถาดอาหารนะครับ ผมก็ขออนุญาตอาจจะขออนุญาตถ้ามัน อันไหนที่ มันเยอะเกินไปนะครับผมก็จะขออนุญาต FC นะครับผม พี่ๆนะครับ นำไปให้ หมาที่บ้านนอกนะครับผม ซึ่งหมาที่บ้านนอกผมมี2ตัวนะครับ อย่างเช่นถาดข้าวจานถาดข้าวนะครับ ที่บ้านไม่มีครับที่บ้านนอกไม่มีเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตนะครับผม เอาไปให้ที่บ้านนะครับ2ตัวพอดีเลยครับก็2ถาดนะครับ จะขอแบ่งไปนะครับผม ไม่โกรธกันนะครับขอบคุณมากครับ